สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พบกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อนเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 30 ในหัวข้อ การสร้างเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยืดหยุ่นจากความเชื่อมโยง ณ ศูนย์ประชุมคอสโมนีเซ็นเตอร์ ฝั่งทิศใต้ นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับนายสีจิ้นผิงอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองหนึ่งในหลายประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาพูดคุย คือผลการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก โซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม C นัดแรก ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติจีน 1-2 โดยนายเศรษฐากล่าวว่า ผมแสดงความยินดีต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ที่ทีมฟุตบอลของจีนชนะไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกและท่านก็อวยพรให้ทีมชาติไทยชนะและผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกเช่นกัน